สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเซ็ตโช๊คหลังให้หนืดขึ้นนะครับ ส่วนโช๊คหลังที่จะเอามาทำนี้ เป็นโช๊คหลังแต่งราคาถูกที่มีขายตามเว็บไซต์ยอดนิยมทั่วไปเลยนะครับ ส่วนราคาก็จะอยู่ที่ประมาณคู่ละ ห้าหกร้อย บาท จนไปถึงคู่ละพันกว่าบาทเลยครับ แต่มีข้อแม้นิดนึง โช้คที่จะเอามาทำได้นั้นต้องเป็นโช้คที่มีฝาปิดซีลที่สามารถถอดได้ เหมือนที่นิ้วผมชี้ให้ดูอยู่นี่ครับ ฉะนั้นเวลาเลือกซื้อโช้ค จึงควรเลือกโช้คที่มีฝาปิดซีลแบบถอดได้แบบนี้นะครับก่อนที่จะไปรื้อทำกัน ผมจะลองกดโช้คให้ดูก่อนครับ ว่าความหนืดอยู่ประมาณไหน ไปดูกันครับความหนืดก็อยู่ในระดับใช้งานทั่วไป เน้นนุ่มนวลเป็นหลัก แต่ถ้าต้องการโช้คที่หนึบและหนืด สำหรับรถที่ใช้ความเร็วสูงๆ หรือจะเป็นพวกรถบังลมแปลงเป็นวิบาก เอาไว้ลุยเอาไว้โดด ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยครับเรามาทำกันครับ ใช้ไขควงงัดสปริงและถอดแหวนล็อกสปริงออกถอดหัวโช้คออกครับเอาน็อตตัวเมียออกและยางกันกระแทกตามลำดับถอดฝาปิดซีล เครื่องมือที่นำมาถอดฝาปิดนี้ ผมดัดแปลงมาจากตัวขันใบหินเจียนะครับ พอถอดฝาปิดออกแล้วก็จะมองเห็นซีลแล้วครับ ส่วนการที่จะดึงแกนโช๊คและซีลออกมา ก็ดูตามคลิปเลยครับ จะใช้ท่อน้ำใช้แป๊บใช้บูทหรืออะไรก็ได้ สวมใส่เข้าไปเหมือนในคลิปนี้ครับ แล้วใช้น็อตตัวเมียของแกนโช๊คขันดูดซีลและแกนโช๊คออกมาตามคลิปครับ ออกมาแล้วครับ เทน้ำมันโช๊คเก่าทิ้งไปเลยครับ และนี่เป็นน้ำมันเฟืองท้ายของรถยนต์เบอร์เก้าสิบที่ผมจะเอามาใส่แทนน้ำมันโช๊คครับ ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับ กะว่าเกินครึ่งกระบอกโช๊คมาหน่อยเดียวก็พอ แล้วก็ประกอบแกนโช๊คกับซีลเข้าไปเลยครับ หาบูทมาวางแล้วก็เอามือกดซีลเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ฝาปิดซีล ยังหนืด ดึงแทบไม่ขึ้น ประกอบกับตามขั้นตอนที่ถอดออกมาเลยครับ เสร็จแล้วครับ เราลองมากดเทสดูกัน เป็นไงครับ แตกต่างกับตอนที่ยังไม่ได้เซ็ตเลย ถ้ายังหนืดไม่พอก็ให้ใช้น้ำมันเฟืองท้ายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แทนได้เลยนะครับ แต่ถ้าหนืดเกินไป ก็ให้เอาน้ำมันโช้คทั่วไปไปผสมกับน้ำมันเฟืองท้ายเพื่อลดความหนืดได้ครับ ก็ลองเอาไปทำเล่นกันดูครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ